กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวอาทิตย์คือเก่าทั้งสองหากินอยู่ที่ลาวพี่น้องมื้อนี้บ่าวอาทิตย์สิพามาดักนกกระทาทุ่งเนาะ นี่เด้สิ่งนี่ สิ่งดักเฮา นี่มาดักนกกระทาทุ่งเนาะมื้อนี้เนาะ เนาะ เป็นจะได้ไม้เดิมพี่น้องไม้ที่ว่า เคยเฮ็ดสิ่งบ่าวอาทิตย์ขาดเนาะอยู่แถวนี้เนาะ นี่อยู่พุ่นเนาะจุดนะ ไม้เก่าไม้เดิมเนาะ เมื่อก่อนเคยเฮ็ดสิ่งบ่าวอาทิตย์ขาดอยู่นี่เนาะ จุดนี้เนาะ แต่จุดนี้บ่ขาดเนาะ ป้ามีแต่ไก่ป่าเด้อนี่ ไก่เขี่ยพี่น้อง มีแต่หอยไก่เขี่ย โพดโพอีหลีอันนี้ เนาะ มีแต่หอยไก่เขี่ยนี่เต็มเบิดเลยแถวนี้ ไก่ป่าเนาะ มองนั้นเนาะสิ่งบ่าวอาทิตย์ขาดอยู่จุดนั้นเนาะ มาผมไปพี่น้องมา บัดนี้เฮาได้ย้ายหม่องใหม่เนาะจากจุดๆนั้นเนาะสวนหัวสวนนั้นเนาะ เฮาย้ายมาใส่สวนหัวสวนนี้ แถวไหนาแถวนี้ เพราะว่าในแถวน่ะหม่องเฮาใส่เคยถือเนาะหม่องนั้นเนาะเคยถือแล้วก็สิ่งบ่าวอาทิตย์ขาดเนาะ บ่าวอาทิตย์เลยย้ายมาใส่จุดนี้ ก็บ่ไกลปานใดดอกพี่น้อง นี่บ่าวอาทิตย์ปักสิ่งไว้ บ่ได้ไกลกันปานใดดอกแต่พุ่นหาพี่ก็สิประมาณอยู่ สัก30เมตรสัก40เมตรเนาะบ่ไกลกันดอก เด้บ่าวอาทิตย์เริ่มปักแล้วนี่ จุดนี้ ส่วนค้อนนี่ ส่วนพุ่น อ้อมไหมนะ นี่เป็นนกต่อเนาะ เนาะอยู่พุ่นก็มีเนาะ แจพุ่น บ่าวอาทิตย์สิมาปักนี่อีกสัตว์หนึ่งเป็นสองสัตว์เนาะ เป็นสองสัตว์เพื่อให้มันใจสองต่อ <laughs> ใจสองต่อ เนาะ จุดใหม่เนาะ สิ่งที่ถือมาบ่หลายเนาะเอาแต่เก่าอันหนึ่งเนาะ บ่าวที่ถือมาแต่เก่าอัน <coughs> นี่สิมาเอาตามทาง นกอยู่พุ่นเนาะอยู่ไกลเติมเนาะ เอาทิศสิมา ใส่อยู่นี่เนาะ ดักอยู่นี่ก็ได้ เป็นล้อมทางเลย นี่ เป็นล้อมมาเลยเนาะ ปล่อย ไป มันรอถาฟังเนาะบัดนี้เนาะสิเป็นจังได๋ สิมานบ่หรือว่าจังไดเนาะ หรือว่ามิดเนาะ บ่าวอาทิตย์สิเปิดผ้าคลุมขึ้น แต่สิเอาลำโพงมายั่วนำเนาะลำโพงอีป้าไว้กกใหม่ ห้องยั่ว สมมุติว่านกเขานานคันเนาะ โอ้จุดนี้ก็มี นกเขานานคันเขาก็สิเปิดลำโพงไว้ เพราะว่านกเขานี่เป็นนก ฝึกต่อเนาะ ยังบ่ทันละเป็นนกต่อ 100% เนาะ ยังบ่มั่นใจเนาะ เจ้าเพชรเมืองชลนั่นแหละพี่น้อง นี่ เจ้าเพชรเมืองชลคือเก่าหั่นแหละ มื้อนี้บ่ได้เอาสุดทหารมามื้อนี้ เอาสุดหลายมามื้อนี้เพราะว่า อยู่ไกลเนาะบ่ไกล อยู่ไกลจากหน้าเนาะบ่ไกลไปเลย บ่ได้เติมน้ำให้เลย พาออกมาเลยมื้อนี้ เอา นี่ แบบนี้เลยเนาะ ไปวางลำโพงมัน จุดได้ดีลำโพง นี่เนาะลำโพงสิเอาหมอๆไกลๆนี่แหละ เอาที่สิใส่ รีโมทเปิดเอาเนาะ น้ำถึงบ่เลยเปียกบ่เลยนี่โอ้ตาย เปียกบ่แล้ว นี่ พอเนาะไป จอบเบิ่งมาเลย เข็มนี่ขึ้นก่อน ไป จอบเบิ่งก่อน นกป่าอึกกระทึกอยู่จักเป็นอะไรเนาะ นกต่อบาวอาทิตย์อึกกระทึกอยู่จักเป็นอะไรเนี่ย โอ้ คอยเด้อลูกเด้อ เปิดผาขึ้นแล้วอึกกระทึกเลย <laughs> ไปจอบเบิ่งจอบฟังเนาะพี่น้องเนาะ ถือสิ่งมาแต่เก่าอันเนาะ แต่เก่าลังเนาะ มาลองเบิ่งมาเลย ลองเปิดเลยเนาะ เปิดเลย นี่ คือมิดดิ นี่ ดังแล้วดังแล้ว ไปถาเบิ่งถาลุ้นพี่น้อง บ่าวอาทิตย์เปิดลำโพงไว้จักหน่อยบ่าวอาทิตย์ก็มอดไว้เนาะ อยู่ให้นกปลาคันแล้วก็มอดไว้ เพราะว่านกเฮาบ่ทันละลอยเนาะ สิเปิดให้นกขันเองเนาะ นกป่าขันปุ๊บเฮาก็หมอนลำโพงครับ แล้วก็ปาให้นกต่อเฮาขันเนาะ นกแอบต่อเฮาขัน ผึกต่อ โอ้เห็ดพี่น้อง โอ้เห็ด ไปหาเห็ดถ่าเนาะ สิถ่ายไปถึงมันก็สิโดนโพดเนาะพี่น้อง หาเลาะหาเห็ดถ่า หลังจากที่บ่าวอาทิตย์ได้มาวางซิ่งแล้วก็นกต่อมาปาไว้เนาะ นกแอบต่อหั่นแหละ มื้อเช้านี้เนาะ นกกระปูน นกแอบต่อมาปาไว้ บ่าวอาทิตย์ก็สิมาเบิ่งบัดนี้เนาะ เดี๋ยวนี้ก็เป็นเวลาเท่าใด เบิ่งโมงไว้ เบิ่งโมงนำกันเนาะ มื้อเช้านี้บ่าวอาทิตย์มาวางไว้ ใช่เลย เวลาเท่าใด เห็นอยู่บ่พี่น้อง 12 นาฬิกา 15 นาที โอ้ หลังจากที่บ่าวอาทิตย์เอาปาไว้ ดุนเลยพี่น้อง แต่เช้าก็สิประมาณจัก 7 โมง 6 โมงครึ่งเนาะ 7 โมง บัดนี้ก็ 12 โมงกว่าๆ สิมาจอบเบิ่งเนาะ ถืกหรือบ่ถืกก็สิได้กู้เมือแล้ว ซิ่งเนาะ ส่วนมานก จักสิเห็นหรือบ่ <laughs> เอามาปาไว้เนาะ โอ้ย ลองเบิ่งนะพี่น้องเอ้ย นี่ จุดนี้เนาะ ที่บ่าวอาทิตย์เคยใส่สุดก่อนเฮ็ดให้ซิ่งขาดเนาะ บ่ถืก ซิ่งบ่าวอาทิตย์จนขาดเนาะ แต่ว่ามื้อนี้บ่าวอาทิตย์เบี่ยนเอาไปปาไว้ลุ่มเนาะบัดนี้เนาะ ใส่อยู่จุดลุ่มเนาะ ลองเบิ่ง มาลุ้นนำกันพี่น้อง สิหมานบ่หรือบ่หมาน นกต่อเฮาสิยังอยู่บ่ หรือว่าสิมีคนเอาไปก่อน <laughs> เป็นจั่งใด มีงัวมีควายมาเตะบ่ หรือว่าจั่งใดเนาะ มาลุ้นมาเบิ่งนำกันพี่น้อง ใกล้ๆแล้ว ใกล้สิฮอดแล้วแหละ โอ้ นกต่อเฮายังอยู่เนาะพี่น้อง นกต่อยังอยู่เนาะ แต่ว่าบัดซิ่งเฮาบัดนี้สิหมานอยู่บ่ นกต่อเฮาสิขันอยู่บ่ มาเบิ่งนำกันนะ ลุ้นนำกัน หลังนี้เป็นหลังแรกเนาะ บ่ถึกเนาะ นี่ บ่ถึกหลังนี้ หลังที่สอง หลังที่สองตกเนาะหลังนี้ ใส่ไว้ซื่อๆตกนี่ บ่ถึกแล้วยังตกอีก หลังที่สามเนาะ สามอยู่จุดนี้ บ่ถึกเนาะ ปกติอยู่เนาะ นกต่อเฮาบ่คันบ่จักเนาะ วันเสาร์บ่าวอาทิตย์ก็เปิดลำโพงออยอยู่ได้ล่ะ หลังที่สี่เนาะหลังนี้เนาะ ที่สี่ บ่ถึก เผื่อมันสิมาทางจุดนี้เนาะ ให้หน้าเนาะ ขึ้นมานี้ตามทาง บ่ถึกเนาะ โอ้ย นกต่อบ่คันเลยจ้ะดิ นกปลากับบ่คันจ้ะดิ บ่สิตอบกัน หลังต่อไปเนาะ หลังนี้ หลังนี้ก็บ่ถึกเนาะพี่น้อง โอ้ย หลังนี้ หลังนี้เด้ หลังนี้ก็มิดเจาะ บ่ถึกเลยเนาะ โอ้ ไปอีกเนาะ เสียดาย คือเงียบแท้มื้อนี้ นกต่อบ่คันบ่หรือนกป่าบ่เข้า หรือว่าเป็นจั่งใด คันอยู่แต่เขาบ่ถึกบ่ หึ นกกุกคัน ตัวน้อยๆนี่ ฮ้องดังๆ คือว่ามันอยู่สูงบ่จะฮ้องดังบ่ นี่ก็ซิ่งตกอีกเนาะ ตามเคยพี่น้อง ซิ่งตก ลมพัด คือสิแม่นลมพัด ปลาไปเหิงเนาะ จุดนี้ ในป่านี่ก็บ่ถืกเนาะ โอ้ มิดเลย มิดเนาะ บ่ถืกบ่เข้าเลย โอ้ นกป่าก็มิด มิดเลย เป็นจั่งใดดีเนาะ บรรยากาศเนาะ มันก็พอเข้าอยู่เลยแหละ ทุกเทื่อมันก็มาคันแถวนี้เนาะ นกป่า แต่มื้อนี้บ่คัน มิด จบ ไปหานกต่อเป็นจะได้ อาการเป็นจะได้คือว่าบ่คันเบิ่ง คันอยู่ในกระบอกเนาะ หรือว่าเมื่อยคันแล้วบ่บ่าวอาทิตย์ก็ มาปักสิ่งไว้แล้วก็ไปเฮ็ดงานเนาะ ปักกระทา จะปักกระทา กระปอม ปักกระทาปุ๊บไหม นี่เจ้าของปุ๊บญาติกล่องบ่ลูก ญาติกล่องบ่ โอ้หมอนบ่คันเนาะ นะยังบ่เจอครับ เอ้า คลิปนี้ถือว่าบ่มานเนาะพี่น้องเนาะสุดความสามารถในคลิปนี้ มันบ่มานเนาะบ่จักลายสิว่าบ่อาทิตย์ก็ได้ ดักจะได้ก็บ่ได้ ดักจะได้ก็บ่ได้ เอาไว้คลิปหน้าอีกบ่าวอาทิตย์สิไปแก้มืออีกเนาะ คลิปนี้ถือว่า บ่มานนี่บรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนา โอเคอยู่เนาะ ไปพอกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้อง เก็บสิ่งก่อนบัดนี้